Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix.
ติดใจเฉยเฮ้ยแล้วมันอยู่ในแคนไหนล่ะไอลิทาเออมึงให้กูขับไปไหนล่ะ
และเขียวครับคุณน้า
นี่ไงเขียว
นี่ครับ
ฮัลโหลธันวา
เหรอ
แทมินหรือเปล่าครับนะเราจะหาแทมิ
ฮัลโหลแทมิน
อะ
น
อ๋อเดี๋ยวผมโทรให้ครับ
ครับ เอ้ยไอหนุ่ม
ครับผม
เอ็งอยู่ที่นี่เอ็งรู้สึกยังไงบ้างวะ เอ็งคิดถึงแบบ เอ็งคิดถึงการแข่งขันแบบจริงจังป่าวะไอ้น้อง
ก็ เออ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เรียวเซนมันไม่ได้อยู่จุดสูงสุดอะมันก็แข่งขันอยู่อะนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยว อ๋อเนี่ยมาแล้วครับ
โห
พี่แท้ น้ามาหาครับ
ครับน้า
ครับนาครับ
ฮัลโหลพ่อหนุ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนไหนไว้แท
นี่ครับหัวแดงครับคุณน้า
แดงครับหัวแดงครับพี่
เป็นไงบ้างช่วงนี้แก๊งเรา
ก็ดีครับนะกำลังมีไฟเลย
คือเขาบอกว่าน้องเราบอกว่า ตอนเนี้ยเราไม่ได้อยู่จุดสูงสุดหรอแล้วจุดสูงสุดเราที่นี่คือใครวะไอ้นี่เหรอใจร้าวเหรอ
ไม่เคยครับผมไม่เคยอยู่จุดสูงสุดเลยเรียวเซนเนี่ย
อ๋อไม่เคยอยู่เลย
ใช่ครับจะขึ้นว่าเดี๋ยวก็โดนลากลงตลอดเลยเนี่ย
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์แก๊ง
ก็ดีครับแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเรื่อง ระดับแบบว่าคนในแก๊งก็โอเคครับแต่ว่าถ้าให้ไปไฟกับแก๊งอื่นเลยก็ ยังไม่ค่อย
ยังก่อนใช่ไหมยังก่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วแก๊งโตไวไหม
ก็ไวอยู่ครับ เพราะว่าก็หนัก น้องๆส่งหนักทุกคน
เอาจริงนะพวกน้องๆพี่อะมันบอกว่าเนี่ยเวลามีอะไรให้มาถามพวกเองเพราะพวกเองไว้ใจได้ เองไว้ใจได้หรือเปล่า
ไปจะเรื่องอะไรครับอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรด้วยนะครับนะ
ไม่ต้องยืดดูเสียงเขินนะคือดูเสียงเขินนะ ดูเสียงแบบยืดนะ
ไม่ใช่ครับ
เองคิดว่าที่นี่มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างอะ
เอา part ไหนครับเอา part แก๊งหรือ part หน่วยงานหรือยังไงครับ
ทุก part อะทุก part
อืมถ้าเอาในมุมแก๊งก่อนแล้วครับแต่กัน ในมุมผมที่เหมือนที่น้าเคยลงมาที่ สมัยแรกๆแล้วบอกว่าแก๊งเหมือนแก๊งใหญ่หัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คือเอาตรงๆอะมันไม่ได้หัวเราแต่ มันอยู่ที่สังคมอะคือสังคมที่เนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าเหมือน
เกรงใจกัน
ศักดิ์ศรีคนไม่ทุกคนมันถือแบบเหมือนศักดิ์ศรีกันเยอะอะครับนะ
อืมอืม
และการว่าพอใครชนะ story อะคือมันก็จะคอมเมนต์คนที่แพ้ไปแบบเหมือน
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
แบบว่าตลอดไปเลยครับนึกออกไหมแล้วก็พอการว่าทุกคนมันถือศักดิ์ศรีกันเยอะมันแพ้ไม่ได้อะ จังหวะไหนที่ตัวเองไม่พร้อม มันก็เลยต่างคนต่างทำตัวเงียบๆไปก่อน แค่คนแก๊งใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยตีกันในมุมผมนะ
อ๋อ มันก็เลยไม่จบภายในรอบเดียว
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าในมุมที่แก๊งไม่ค่อยตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ใน part แก๊งผมมองว่าเองที่แก๊งใหญ่ไม่ค่อยตีกันด้วยเพราะว่าเรื่องศักดิ์ศรีมันน่าจะเยอะ แต่อย่างผมอย่างเดียวเส้นผมแพ้กันได้ไงไม่ซีเรียส
อ่า แล้วคิดว่าโครงสร้างที่นี่มันจะเป็นไงต่อ
อืม ถ้าแก๊งตีกันแบบหนักๆเหมือนที่หลักแล้วก็มันกว่า
ตีกันหลักๆใช่ไหม
น่าจะมันกว่านี้ ใช่หมายถึงว่าถ้าเขาตีกันแบบว่าหนักๆได้กันเหมือนข้างบนนะครับที่แบบว่าไม่ต้องถืออีโก้กันไม่ต้องซีเรียสว่าแพ้ไปแล้วมันจะ โดนมองยังไงจะโดน
มึงเอาอะไรมาพูด
ไม่ให้เกียรติจะโดนเหยียด อะไรยังไงก็ผมว่าแก๊งเขาน่าจะออกมาตีกันเยอะขึ้น
ข้างบนมีหนักกว่าข้างล่างอีกเฮ้ย แต่มันโดนควบคุม
เพราะเอาจริงเดียวเซนก็เคยมีครับจังหวะนั้นแหละจังหวะที่แบบว่า ไม่ค่อยตีกับใครเพราะว่าศักดิ์ศรีมันก็ถือกันอยู่ด้วยครับมันแพ้ไม่ได้อะบาง story อะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือมันแพ้กันจนมันไอ้นี่ละชินละ
หาตัวชิน
ก็ช่วงที่ผมเปลี่ยนเซตกันมาเพราะว่ามันโดนทบเนี่ยโอ้โหหนักผมมาแพ้รุดมารัวๆเลย
เฮ้ยแต่พวกเองก็ฟื้นคืนชีวิตได้นะเว้ยคือแก๊งเองนี่คือแบบ แม่งทรหดเลยนะ เองก็เปรียบเสมือนกับไอ้นี่ไง NTR ที่ไม่ว่าจะโดนกระทุ้งเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่เองก็ยังยืนอยู่ได้เป็นไง
อย่าไปเปรียบเลยครับ
ฟื้นตัวไวด้วย
เดี๋ยวน้าบอกผมไม่เหมือนเขาเดี๋ยวเขาหมั่นไส้ผมอีก
เออคือเปรียบเทียบในแง่ดีเองโลกอะไรเนี่ยเออ
อ๋อโอเค โอเคครับ
<laughs> แต่พี่ว่าเองไปได้อีกไกลนะแต่เองมีแบบสนใจไหมล่ะ
หมายถึงว่าขึ้นข้างบนนะครับนะ
คืออย่างงี้คือตอนเนี้ยเอ็กโซเขาใช่ป่ะ
ครับ
เขาก็ยื่นความประสงค์ว่าเขาจะขึ้นไปแข่งขันที่นู่นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเองอยากอยู่เองอยู่ที่นี่ใช่ไหมแล้วเองแบบเชี่ยแม่งอยากลองไปเล่นกับแก๊งที่นู่นบ้างว่ะเองเอาไทเดนมาดิ
ครับ
แล้วเองก็จะได้ไป แบบเฮ้ยเบื่อเบื่อที่นี่ไปหวดที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงเองคิดว่าไง
ก็เนี่ยครับผมเลยอยากจะขึ้นเก้าอี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 อ๋อขึ้นเก้าอี้เสร็จปุ๊บจะไปเอาไทเดนเลยใช่ป่ะ
ก็รอเขาเปิดชิงนะครับ
ใช่ครับนะ
อ่า
ก็อยากมีส่วนร่วมด้วย
โอเค
เพราะว่าผมคุยกับลิท่าไปให้เล้งไปคุยกับลิท่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม้ว่าเราจะขึ้นเก้าอี้
ใช่ครับ
เอ็กโซ
แต่พี่ว่าเองน่าจะได้เก้าอี้เข้าไปแล้วนะเพราะว่าเขาเสนอขึ้นไปแล้ว
คือได้ตกลงได้ไปแล้วเหรอครับ อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราประเมินคิวแล้วเขาสามารถไปได้ เพราะเขาไม่ได้ติดอะไรแล้วนี่ ตามมึงพูดแล้ว
ถ้าพูดใน part ที่ว่าจบที่สภามันก็คงไม่ติดอะครับนะแต่ว่าถ้าลึกๆกับ
อืม
ลึกๆจริงๆมันก็คงมีในใจกันแหล้วครับแต่ว่าก็อยาก
อ่า
แต่ว่าช่างมันถ้าสมมติว่านะว่างั้นก็คงต้องอย่างนั้นนะครับ
เห็นไหมล่ะมึงดูสิก็มันอยู่ลึกๆแล้วใครจะไปรู้ลึกๆกับมึงล่ะถูกไหมคนดูเออ กูจะไปรู้ไหมลึกขนาดไหน ไอ้กูก็ว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วย เอานะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเองแบบ ยังคาใจใช่ป่ะเองก็จะเป็นไทเดนแล้วก็ขึ้นไปซัดเลยเป็นไง ถูกไหมถูกไหม
ได้ครับ
แต่ทำไมเสียงเองดูเศร้าๆวะ
ไม่เสียงผมเป็นไงครับนะ เสียงมันเป็นเงี้ยให้ผมเป็นยังไงอะมันเป็นเงี้ย
ไม่ใช่เองพี่นึกว่าเองเศร้าที่แบบโหคู่ปรับ
เศร้าที่ไม่ได้ตีเขาเหรอครับ
ไป
ก็แอบเสียใจอยู่ครับอุตส่าห์เตรียมปี2024ให้เขาเลยโดยเฉพาะ
<laughs> เตรียมปี2024เอานะเอาไทเดนมา แล้วเองก็ค่อยไปสานต่อของเองเองแล้วกันโอเคนะไอ้หนุ่ม
ได้ครับ
เฮ้ยแต่ว่าพวกเองนี่อันนี้พี่แบบพี่นับถือใจพวกเองนะ เจอผ่านเรื่องหนักๆมาโอ้โหกี่รอบ3 รอบนะเองฟื้นตัวไวมากเลยนะเว้ยไทมิน
ต้องขอบคุณน้องเลยครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ บางคนที่ยังทนอยู่แบบว่าไปด้วยกันต่อแล้วก็คนใหม่ๆที่เข้ามาก็ดูมีไฟกัน
มีข้อแนะนำไหมว่าทำไมมันถึงเหนียวแน่นคือเองแบบมีดีลแบบ
ช่วยช่วย
กะลงกะหรี่อะไรอย่างงี้ไหม
ฮะ
มีหรือเปล่าที่มันเหนียวแน่นได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าแบบเองเลี้ยงหรือเปล่าหรือว่าอะไร เขาถึงแบบ
ไม่มีครับไม่มี
สู้แต่เออ กูว่าต้องมีเมื่อไหร่ยิ้มอย่างงี้ ทำไมมันถึงเหนียวแน่นได้ขนาดเนี้ย
ไม่ครับผมไป มันถูกปลูกฝังไว้อะครับนะ
มันปลูกฝังมาตั้งแต่ยุคพี่เอท็อปสันแล้วครับนะฮะ
อ่า
ใช่ครับเขายังอยากให้เรียวเซนอยู่ในแบบมีชื่อใน multiverse อยู่ตลอดอะครับผมแล้วผมก็รับปากเขาแล้วก็คือมันทิ้งไม่ได้ครับ
โอเคแต่ถือว่าเองนี่ทำได้เกินกว่าที่เขาตั้งไว้นะ
แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวครับทุกคนครับทุกคนช่วยหมดเลย
สุดยอด พี่ว่าการที่เองพูดถึงทุกคนเนี่ยแสดงว่าเองอะ มีดีลแน่นอน
อ่ะ
มีดีลกับทุกคนไอ้พวกนี้แน่นอนมันถึงเหนียวแน่นได้ขนาดนี้แนะนำได้ไหมที่ไหนเหรอ
ไม่ครับไม่ตีครับนะไม่ไปนะ
อ๋อกินฟรี
กินฟรีก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวตายครับ
อ๋อมีด่าใช่ไหม เข้าใจว่ามันพูดตรงนี้มันก็คงไม่ดีแต่ว่ามันก็คงต้องมีแชทลงแชทลับบ้างแหละพี่เข้าใจเอาเป็นว่าขอให้พวกเองโชคดีนะมีอะไรให้ช่วยติดต่อได้นะไอ้หนุ่ม
โอเคครับนะ
โอเคครับแล้วตอนนี้มีอะไรให้ช่วยไหม
เออไม่มีครับ เรื่องที่ขอคงเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
เรื่องอะไรวะ
อยากให้เขาอยู่อีกสักพักอะ
อยากให้เขาอยู่อีกสักพักพี่ว่าเองลองไปคุยกับเขาเองดีกว่า
นะพูดเล่นครับนะ
อ้าว แล้วทำไมเองไม่ไปคุยกับเขาวะ
มันไม่มีอะไรจะคุยแล้วครับเพราะว่า
ก็นี่ถ้าเกิดว่าสมมติเองบอกว่าเองไม่มีอะไรจะคุยแล้วจะให้พี่ไปคุยพี่จะไปคุยยังไงอ่ะถูกไหมพี่จะบอกให้อยู่ต่ออีกได้ไหม มีคนจะหวดเราอย่างนี้เหรอไม่ใช่เองอะต้องไปคุย
<laughs> ไม่ได้ ก็น้าบอกว่ามีอะไรจะขอผมก็แค่ขอขำๆไปอะ
อ๋อไม่แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเองมีปัจจัยอะไรอื่นๆนะเองก็ต้องลองไปคุยกับเขานะเว้ย ไม่ใช่ให้พี่ไปคุยเข้าใจป่ะแล้วเดี๋ยวพี่เป็นตัวกลางให้ก็ได้
ครับ
นั่นแหละเวลามีอะไรอ่ะพูดออกไปเลยอย่าไปเก็บไว้ในใจเยอะ โอเคนะแทมินฝากด้วยเจอกัน
ได้ครับได้ครับ
ครับทุกคนโชคดีครับ
ครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่จะต้องรู้ให้ได้ว่าเหนียวแน่นขนาดเนี้ยเพราะว่ามึงแบบมึงชวนกันไปตีหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงต้องมีดีลแน่เลย
ว่าเขามีดีลเล่นกับเราอยู่นะครับคุณนะว่าเขามาใช้สีสูตรเหมือนเราครับ
ปั๊มปั๊มไหมผมพี่เห็นไหม
อะไรนะ
เหมือนเรียวเซนเป็นดำทอง
งั้นเดี๋ยวกูจะส่งมึงไปให้เขากระทืบเล่นคนเดียวปะ